หมู่บ้านบางเบ้านักท่องเที่ยวเงียบเหงา เรือโดยสารต้องจอดนิ่งนับสิบลำ ทีมข่าว บีแชนแนล ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านบางเบ้า เพื่อติดตามดูความเคลื่อนไหวของนักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางมาพักผ่อนอยู่ในขณะนี้ ก็ได้พบว่าบรรยากาศภายในชุมชนหมู่บ้านบางเบ้านั้น เริ่มเงียบเหงา เนื่องจากในช่วงใกล้เข้าสู่ low season เริ่มมีฝนตกลงมาถี่ขึ้นเรื่อยๆทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้น มีจำนวนน้อยลงตามลำดับ จะมีให้เห็นบ้างก็ไม่มากเท่าไหร่นัก ที่ยังคงมีนักท่องเที่ยวให้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือกลุ่มคนไทยโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน โดยจะมากันแบบกรุ๊ปทัวร์ครั้งละหลายร้อยคน ในขณะที่การเดินทางไปดำน้ำชมปะการังตามหมู่เกาะต่างๆ ของนักท่องเที่ยวก็เริ่มลดน้อยลงตามลำดับ จะมีการจองล่วงหน้าอยู่บ้างก็บางบริษัทเท่านั้น นางสาวเพิ่มบันโคกาบุญ ผู้จัดการบริษัทนำเที่ยวดำน้ำชมปะการัง ได้กล่าวถึงความเคลื่อนไหวของนักท่องเที่ยวในช่วงใกล้เข้าสู่ low season ให้ทีมข่าว บีแชนแนล ฟังว่า
ยังพอมีนะคะช่วงนี้คนไทยก็ช่วงสงกรานต์ก็ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็น้อยกว่าปีที่แล้วแต่ว่าก็ยังพอมีอะค่ะก็ไม่น้อยจนเกินไป ต่างชาติก็เหมือนมีเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะปีนี้ก็ จะเจอลูกค้ารัสเซียเยอะอะค่ะ
ครับ
เยอะจากฝั่งปีก่อนๆจะมีรัสเซียแล้วก็คนจีนลงมาเพิ่มเมื่อหลายปีก่อนก็จะมีแต่พวกคนอังกฤษเยอรมันอะไรอย่างนี้มาเยอะอะค่ะแต่ช่วงนี้ก็จะมีทัวร์รัสเซียลงมาค่ะ ก็มีลูกค้าเรื่อยๆ วันหนึ่งก็มาดำน้ำถ้ารวมทุกบริษัทก็น่าจะได้1,000คนได้นะคะ รวมทุกบริษัทต่อวันนะคะ อันนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ยังไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ปิดเทอมมาก็ยังพอมีคนไทยลงทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับห
ก็มีกรุ๊ปลงอะไรเงี้ย
มู่เกาะนี่เราจะกำหนดปิดเปิดยังไงฮะ
หมู่เกาะที่เขากำหนดปิดรู้สึกว่าจะเป็นสิ้นเดือนพฤษภาค่ะที่ว่าเขาจะปิดนะคะจะปิด3เดือนประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าเขาจะปิดแค่หมู่เกาะลังค่ะประมาณนั้นนะคะ
ช่วงนั้นไม่มีคนนะช่วงนี้
เออจริงๆช่วงโลเนี่ยก็จะมีต่างชาตินะคะคนไทยอะน้อยค่ะคนไทยก็จะเป็นกรุ๊ปพวกอบตอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีนิดหน่อยแต่ต่างชาติก็จะมีเรื่อยๆโลทุกๆปีที่ผ่านมาก็คือจะมีต่างชาติ วันละประมาณ20-30คนอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าก็ยังพอมีลูกค้านิดหน่อยอะค่ะ